แต่ชอบเจ๊แกนะเจ๊แกใจ ผมว่าเจ๊แกนี่ไม่เบาเลยนะ ผมคิดถึงเล่าปี่ไปทาบทามขงเบ้งเลย ครับผมก็เรียกว่าเป็นไปตามเป้านะที่ผมคิดไว้คือ ประมาณ ห้า ตัวนักเตะที่จะได้มาในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ที่พูดคุยไลฟ์สดกันในในกลุ่มของนิวคาสเซิลนะครับผมกับ จี เอ็ม ต้นนะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยเราได้มาสองคนก็คือ คีแรนทริปเปียกับคริสวูดนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยไลฟ์มันกระตุกมากเลยมันมันผมอยู่อีกอีกที่หนึ่งสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะแต่ผมก็ คำถามมีคำถามหนึ่งว่า หลังจากนี้เราจะได้กี่คนที่จะเข้ามาผมก็บอกว่า อย่างต่ำๆก็ประมาณสามคนนะครับมันก็เป็น ไปตามเป้าหมายที่ผมคิดไว้นะฮะ เมื่อคืนเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนก่อน deadline อะ เรียกว่าดุเดือดมากไม่ว่าจะเป็นดีลต่างๆที่ปิดทันบ้างไม่ทันบ้าง รวมถึงดีลใหญ่เลยก็คือเอ็มบัปเป้ที่ไปอยู่เรอัลมาดริดนะครับผม เรียกว่าค่าเหนื่อยนี่บานเพอเวอร์กันเลยทีเดียวสุดยอดมาก แต่ของเราเนี่ยก็ใช้ทุนไปไม่น้อยเหมือนกันนะใช้ไป เกือบหลักเก้าสิบล้านอ่ะ เก้าสิบล้านปอนด์นะครับผมก็ได้ คีแรนทริปเปียนะ เป็นแบ็คขวาคริสวูดกองหน้าก็อยู่ที่ยี่สิบห้าล้านปอนด์ทริปเปียนี่ประมาณสิบสองล้านนะครับแล้วก็ มิดฟิลด์ตัวรับ เป็นบรูโน่กิมาเรสหรือบรูโน่กิมาไรนะครับผม แล้วก็ได้ แมตต์ทาร์เก็ตมารวมถึงกองหลังอย่างแดนเบิร์นนะครับผมที่ได้มาจากไบรตันนะฮะ หลายๆคนเนี่ยก็ดิวก็ยังคงกักอยู่ซึ่งที่จริงคิดว่าน่าจะมีตอนตอนที่ก่อนจะปิดเนี่ยจะมีกองหน้าของ อีกคนหนึ่งที่จากลีกฝรั่งเศสแต่ก็ตกลงกันไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรนะอาจจะเป็นตัวนักเตะหรือทางครอบครัวของตัวนักเตะด้วยอะไรด้วยนะครับผมมันมีหลายปัจจัยนะฮะ มาถึงห้าคนเนี่ยที่ที่เดินทางมา อยู่ที่นิวคาสเซิลเนี่ยสามคนที่มาเนี่ย มันมีตำแหน่งหนึ่งที่ผมคิดว่า เยี่ยมเลยก็คือบรูโน่นะเจ้าบรูโน่กิมาเรส คือผมไม่ไม่เคยเห็นฟอร์มเลยโอลิมปิกลียงเนี่ย <coughs> ไม่ค่อยได้ดูเล่นสักเท่าไหร่นะทีมอื่นๆเนี่ย แต่ ด้วยตัวที่เป็น ดี เอ็ม ซี ตัวตัวคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เจ้าบรูโน่เนี่ยกิมาเรสเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัว playmaker นะไม่ใช่ตัว playmaker แต่เขาเป็นตัวมิดฟิลด์ตัวรับที่คอยปัดกวาดหน้าแผง กองหลังของเราเนี่ย ซึ่งใน ในที่ผ่านผ่านมาอย่างที่ผมเคยพูดไปคลิปก่อนที่ ดีใจที่นักเตะเจ็บอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือ เราไม่มีตัวมิดฟิลด์ที่เป็นเชิงรับอย่างเงี้ยเราจะมีแต่แนวรุกนะตั้งแต่ไอเซคเฮเดนเจ็บไป แล้วก็ก็ต้องใช้อย่างพวกลองสตาฟหรืออาจจะใช้โจลิงตันมาเล่นเนี่ยซึ่งมันก็ดูขัดขัดเขินเขินนะครับแต่ทีนี้เรามีตัวรับแบบ แบบจริงๆเลย ซึ่งถามว่าคนอื่นมาเล่นได้ไหมซึ่งเหมือนผมจะเรียนอย่างเงี้ยเหมือนคนที่บางคนเก่งทำกับข้าวอะไรเงี้ย คนนี้เก่งเป็นช่าง เราเอาช่างมาทำกับข้าวเนี่ยก็ทำได้แต่รสชาติเนี่ยมันจะอร่อยเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยหรือเราเอาคนที่ ทำกับข้าวอร่อยเนี่ย มาเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาก็อาจจะ ขันน็อตขันอะไรได้แต่มันก็เงอะเงอะงักงักเป็นบ้างไม่เป็นบ้างซึ่งมันมันไม่ใช่ตำแหน่งมันไม่ใช่ทางของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่ผมคิดเลยนะผมคิดเลยผมดูมานานแล้วผมดูมานานแล้ว นี่คือประเด็นที่ผมจะพูดวันนี้เลยอแมนด้าสเตปลี่เนี่ย เรียกว่าการซื้อขายของของเจ๊เนี่ย ผมคิดถึง เล่าปี่ ไปทาบทามขงเบ้งเลย เล่าปี่ทาบทามขงเบ้งลักษณะแบบไหนก็คือตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่เล่านิดนึงนะหลังจากที่ ขงเบ้งเล่าปี่เนี่ยหลังจากที่เล่าปี่เนี่ยเสียกุนซืออย่างชีซีไป นะไปโดนเล่ห์กลของโจโฉแล้วก็ทำให้ชีซีเนี่ยต้องจากเขาไปเนี่ยทางซูมาเต็กโฉก็บอกว่ามันจะมี คนเหนือมนุษย์อยู่คนหนึ่งผู้อย่างรู้ดินฟ้ามหาสมุทรนั้นก็คือขงเบ้งที่อยู่ที่เทือกเขาโงลังกัง อืมให้เล่าปี่เนี่ย ไปเชิญคนนี้มาถ้าได้สองคนนะ หงเหินหงร่อนอ่าหงร่อนกับมังกรหลับซึ่งขงเบ้งเนี่ยฉายามังกรหลับ เจ้าจะเป็นเจ้าจะได้สิ่งที่เจ้าต้องการที่จะรวบรวมแผ่นดินเล่าปี่ก็ไปหาขงเบ้งพอไปหาขงเบ้งเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ขงเบ้งก็ลีลา ไม่ยอมออกมาลองใจ เล่าปี่ไปแล้วก็ไม่ได้คำตอบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ไม่ได้จนไปถึงครั้งที่สาม ในที่สุดเล่าปี่ก็ได้ขงเบ้งมาด้วยการซื้อใจกันนะครับแล้วถามว่า มันเหมือนกับทางเจ๊อแมนด้ายังไงผมดูลีลาการ การต่อรองราคานะการยื่นซื้อนักเตะของเจ๊เนี่ย ผมว่าเจ๊แกนี่ไม่เบาเลยนะผมว่านี่พาไปต่อของในตลาดได้เลยนะเจ๊นี่โอ้โหสุดยอดคือแบบ ไม่ยอมให้ให้ตบหน้าแกง่ายๆเหมือนกัน คือเขาเรียกว่า ยื่นราคาแบบปลายเปิด ซึ่งยังไงอย่างเช่นคือเจ๊แกเนี่ยส่งเมลไปสมมุติว่า กิมาเรสเนี่ยนะ คือเจ๊แกมีเลขในใจแล้วไง เจ๊แกมีเลขในใจแล้วคิดว่าสมมุติว่ากิมาเรสเนี่ยแกให้สักสี่สิบล้านปอนด์อะไรเงี้ย สี่สิบล้านปอนด์แกก็ยื่นไปเลย สิบสองล้าน ให้ลียงเลยให้ไปเลยสิบสองล้าน แบบต่ำๆเลยลียงก็โกรธเลยทีนี้ยื่นรอบแรกไงอ่าไปหาขงเบ้งรอบแรก <laughs> ยื่นรอบแรกปุ๊บลียงก็ไม่คุย ถ้าไม่ได้ห้าสิบล้านเลิกคุย อะไรเงี้ย ซึ่งการยื่นปลายเปิดแบบนี้ทำให้เจ๊แกรู้แล้ว รู้แล้วว่า ลียงเนี่ยต้องการเท่าไหร่ คุณเนี่ยต้องการ จะขายนักเตะคนนี้เท่าไหร่มันรู้ตัวเลขแล้วไงอ่า หลังจากนั้นก็กดไปครั้งที่สอง กดไปคือใช้หลักการเดียวกับการซื้อนิวคาสเซิลเลยเนี่ย กดไปครั้งที่สองก็ต่ำๆไปก่อนสักสามสิบล้านปอนด์อ่าขึ้นมาขึ้นมาจากสิบกว่าเนี่ยเป็นสามสิบซึ่งทาง ลีลียงก็อาจจะลีลาอยู่ไม่เอา สี่ สามสิบล้านปอนด์น้อยไป เอามาสี่สิบอ่ะต่อไปต่อมาคราวนี้เริ่มเริ่มเริ่มเข้ากระบวนการต่อรองแล้วอ่าตอนนี้เหลือประมาณสี่สิบล้านปอนด์อะไรเงี้ย พอสุดท้ายเนี่ย ก็ครั้งที่สามก็เลยแบบจริงจังแล้วคราวนี้ จบที่สมมุติว่าสัก สามสิบห้าลียงบอกขอสักสามสิบแปดได้ไหม โอเคดิวจบปึ้งจริงๆตัวเลขอ่ะเจ๊แกตั้งไว้แล้วไงสักสี่สิบอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยก็ save ได้สัก สองล้านอ่าสองล้านปอนด์สามล้านปอนด์สี่ล้านปอนด์ก็ได้อันนี้อันนี้คือผมคิดว่าเป็นสไตล์การต่อรองการหยั่งเชิงของเจ๊นะ ซึ่งผมคิดว่าสโมสรอื่นก็น่าจะทำแต่แต่ด้วยพลังเงินของเราที่มันมากอ่ะเราสามารถเล่นแง่คือเรา เราไม่อยู่ไม่โดนเขาดึงไปเล่นในเกมของเขาอะกลายเป็นว่าเราเขี่ยลูกให้มาอยู่ในเกมของเราเนี่ย ในการซื้อขายนักเตะรอบนี้เนี่ยซึ่งบางดีลเนี่ยก็อาจจะเกินไปบ้างนะแต่ก็ไม่เป็นไร ซึ่งนั่นก็คือการแสดงเรียกว่าแสนยานุภาพของเจ๊แกว่า ของนิวคาสเซิลของกลุ่มทุนเราว่าเนี่ยเรามีเรามีกำลังซื้อเลยเรามีปัญญาซื้อเลย เราไม่ ไม่ยี่ระอยู่แล้วแต่ราคาที่มันสมเหตุสมผลและที่สำคัญการ นักเตะที่คุณจะได้เงินเนี่ยรายสัปดาห์เนี่ย โอ้ยและโบนัสต่างๆอีกที่คุณจะได้รับถ้าคุณพานิวคาสเซิลรอดตกชั้นครั้งเนี้ยมันเยอะแยะมากมายมันเป็นการจูงใจและล่อใจ ซึ่งโมเดลเนี่ยแมนซิตี้ก็เคยทำมาก่อนไม่ว่าจะเป็น หลายคนคิดว่าซื้อแบบโง่ๆไงแต่มันไม่ใช่มันเป็นการ มันเป็นการแสดงศักยภาพและแสนยานุภาพทางการเงินของเราอย่างเช่นแมนซิตี้เคยซื้ออย่างพวกดิทมาฮามันเครกเบลามี่ เจมินเนอร์ อะไรพวกเนี้ยพวกที่แบบเหมือนสมัยนั้นหมดสภาพแต่ซื้อเข้ามาก่อนไงซื้อซื้อเข้ามาเพื่อที่จะให้ทีมอื่นได้เห็นว่านักเตะรวมถึงนักเตะคนอื่นได้เห็นว่าเฮ้ยนิวคาสเซิลแม่งเจ๋งว่ะอะไรเงี้ยอืม เอาละครับซึ่ง สุดท้ายก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะ ต้องลุ้นกันต่อไปว่า หลังจากนี้เนี่ยได้มาห้าตัวเนี่ย มันจะจูนกันติดเร็วแค่ไหน อาจจะจูนติดในเกมกับเอเวอร์ตันเลยหรือเปล่า หรือ อาจจะ ไม่เป็นไปตามที่เราคิดทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะตอนนี้เนี่ยนักเตะก็เริ่มน่าจะเริ่มซ้อมเริ่มเพิ่มความลงตัวกันแล้ว target ทางแบ็คแบ็คซ้ายเนี่ยผมก็ ชอบชอบมาควินโยอยู่แต่ก็มี target มาอีกโอ้โหเยี่ยมเลยแล้วในแดนกลางเนี่ยถ้าเกิดว่าแดนเบิร์นเนี่ยยืนคู่กับ ฟาเบียนชาเนี่ยเป็นอะไรที่ work มากนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ขอพูดถึง ลาเซลแล้วกันนะครับนะเออไม่ขอพูดถึงลาเซลแล้วกัน ก็กลัวนะหวั่นใจอยู่เหมือนกันว่าจะหายเจ็บแล้วจะลงมาคู่กับโอ้แดนเบิร์นนี่โอ้โหตีนก่ายหน้าผากกันเลย <laughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผมเชื่อว่าหลายคนก็คิดว่าแดนกลางเนี่ยก็น่าจะน้อยไปอยู่แต่ก็ก็ใช่ครับเพราะว่าตลาดรอบนี้เนี่ยมันเป็นการหยั่งเชิงหยั่งเขาเรียกว่า แสดงแสนยานุภาพของเราออกมาเรากลายร่างให้มันเริ่มเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเป็นนามธรรมมากขึ้นไม่ใช่แค่เป็นดีลที่ล่องลอยหลายคนอาจจะคิดว่า เป็นข่าวไปทั่วซึ่งเป็นข่าวมันเป็นข่าวจริงๆนะยื่นไปจริงๆแต่ก็โดนปฏิเสธโดนอะไรแต่เราก็ต้องล็อกเป้าหาคนที่แบบเล่นเล่นแร่แปรธาตุไอ้พวกเนี้ยขึ้นมาแบบลีลาบ้างเอาไอ้คนนี้ ไอ้คนนี้ไปเป็นข่าวคนนี้ไปคนนี้ทำให้สับสนวุ่นวายแต่จริงๆแล้วเรามีดีลในใจอยู่แล้วแล้วราคาที่มันสมเหตุสมผลไม่จ่ายจนเวอร์วังอลังการอย่างที่กลัวอย่างที่ผมกลัวแต่เจ๊แกก็แน่นอนอยู่แล้วเจ๊ก็เป็นนักธุรกิจ อืมไม่ใช่ว่าจะมาตบกันง่ายๆเหมือนกันจะมา ทำอะไรแบบสุ่มแปด สุ่ม <laughs> ก็เรียกอะไรสุ่มสุ่มหกสุ่มแปดอะไรนะเออ ไม่ไม่ง่ายไม่ง่ายจะเล่นนะเจ๊ไม่ง่ายบอกเลยเจ๊เนี่ยต่อราคาของในตลาดเนี่ย แม่ค้านี่จุกหมดอ่ะเออ <laughs> แต่ชอบเจ๊แกได้เจ๊แกใจนะจริงๆแล้วอ่ะ ตำแหน่ง Director of Football เนี่ยผมว่าเจ๊ไม่ต้องไปหาเอาเจ๊แหละ เออถึงใจดีดิวตรงเลยอยากได้ใครเอ็ดดี้ เธออยากได้ใครบอกฉันเดี๋ยวเดียนจัดให้อะไรเงี้ย ครับผมก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะต้องลุ้นกันต่อไปว่า ถ้าจูนกันติดเร็วเมื่อไหร่เนี่ยเกมลงตัวเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่ารอดตกชั้นเนี่ยมันแน่ๆอยู่แล้ว แล้วเราก็มาลุ้นกันตลาดในรอบหน้ากันว่ามันเดือดดาลแค่ไหนผมบอกเลยว่าโอ้โหและพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลแน่นอนในการ เข้ามาเทคโอเวอร์ครั้งนี้แล้วก็จะซื้อกันแบบ ดุเดือดแน่นอนในในงบประมาณที่สมดุลทั้งรายรับรายจ่ายของเราคือไม่ให้เสียเชิงแล้วกันไม่ให้เกินกฎแล้วกัน financial fair play ก็ตั้งกองไว้ตรงนั้นแหละเราก็มีผมดูแล้วแต่ละคนเนี่ยในหน่วยทีมของเราเนี่ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ใช่กินเราง่ายนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่กดติดตามตอนนี้ยอดก็พุ่งมาแล้ว อาจจะมีคลิปนู่นนี่บ้าง ในการทำเนี่ยอาจจะพูดถึงคนนั้นคนนี้คนนู้นก็เป็นสีสันกันไปต้องขอบคุณมากๆที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับ Thaiblood Talk นะครับผมรู้สึกว่า ผมนี่ปลาบปลื้มจริงๆที่ได้รับแรงสนับสนุนจากทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ